และในคลิปนี้ผมจะมาทำการทดลองปลูกต้นแครอทห้าร้อยต้น เอาจริงๆอ่ะผมจะปลูกมากกว่านั้นด้วย ถ้าสวนผมพอนะ ผมอยากลองทดลอง อยากรู้ว่าไอ้ต้นแครอทห้าร้อยต้นเนี่ย ถ้าผมปลูกแล้ว ผมจะได้เงินทั้งหมดกี่บาทจากการปลูกต้นแครอทห้าร้อยต้น และในตอนนี้ผมจะต้องไปซื้อ seed แครอทห้าร้อยต้นนะครับ และตอนนี้ผมกำลังจะเดินไปซื้อ seed นะครับ ลุงครับผมต้องการ seed แครอทประมาณห้าร้อยต้นนะครับ เฮ้ยหนุ่มเอ็งเอาไปทำไมตั้งห้าร้อยต้น ไม่ปลูกต้นอื่นบ้างหรอ ไม่เคยดูโฆษณาไอ้แดงกับไอ้เขียวหรอ <laughs> ถ้าเจ้าจริงๆอ่ะมันก็มีเจ้าแน่นะห้าร้อยต้นเลยเหรอ โอเคนะครับ และตอนนี้ผมมีต้นแครอททั้งหมดหกร้อยหกสิบห้าต้น ผมตั้งใจไว้ว่าผมจะปลูกต้นแครอทในสวนของผมเนี่ยห้าร้อยต้น แต่ผมไม่รู้ว่าสวนของผมเนี่ยจะสามารถรองรับห้าร้อยต้นนี้ได้หรือไม่ โอเค และตอนนี้เราได้ต้นแครอทมาแล้วหกร้อยกว่าต้น แต่ปัญหาที่พี่เจอคือในสวนพี่ตอนนี้ โอเคแล้วทุกคนจะเห็นแล้วนะว่าสวนผมเนี่ยค่อนข้างรกเลย โดยฉะนั้นแล้วเนี่ยผมจะเคลียร์สวนของตัวเองให้โล่งที่สุดที่จะทำได้ แต่ผมไม่สามารถที่จะถอนทุกต้นออกไปได้ เพราะว่าแต่ละต้นเนี่ยในรอบนี้ผมใช้เวลาเล่นนานมากๆ ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะว่าไอ้ลุงที่ขาย seed เนี่ยมันไม่ค่อยเอาผลดีๆมาขายหรอกนะ <laughs> และในการที่เราจะเคลียร์พื้นที่ในสวนของเราเนี่ยเราจะต้องมีอุปกรณ์เจ้าตัวนี้นะครับในการช่วยย้าย ซึ่งพี่จะยอมเปลืองเพื่อคอนเทนต์นี้ เพราะพี่ก็อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าปลูกแครอทห้าร้อยต้นเนี่ยเราจะได้เงินกี่บาท และเราจะสามารถรวยจากแครอทได้หรือไม่ และน้องๆไม่ต้องห่วงนะครับพี่จะเคลียร์กระเป๋าพี่ให้โล่ง ไม่มีผลไม้อื่นเข้ามาปนเลยแม้แต่อย่างเดียว จะให้มีแค่แครอทเท่านั้น เพื่อเราจะได้รู้ว่าแครอทเนี่ยขายได้เท่าไหร่ และจะมีใหญ่สุดกี่กิโลกรัม เอาเป็นว่าระหว่างนี้ขอไปเคลียร์พื้นที่ในสวนก่อนนะครับ เอาจริงๆเราจะเสียเวลากับการย้ายต้นไม้เนี่ยแหละ แต่ทุกคนไม่ต้องกังวลไปนะครับ ผมจะทำการเร่งเวลาตรงนี้ให้เพื่อทุกคนเนี่ยจะได้ไม่ต้องเสียเวลากับตรงนี้มาก โอเคครับ แล้วตอนนี้สวนของผมค่อนข้างโล่งแล้วนะครับ เหลือแค่เอ่อแปลงข้างหน้านะครับ แล้วก็อย่าลืมแปลงข้างล่างด้วยนะครับเออนั่นมันแปลงฟันหรือเปล่าวะ <laughs> โอเค แล้วตอนนี้ผมว่าสวนของเราเนี่ยพร้อมที่จะให้แครอทมาลงแล้ว ทุกคนยังยืนยันไหมว่าผมจะสามารถปลูกต้นแครอทห้าร้อยต้นได้ในแปลงสวนแห่งนี้นะครับ ถ้านับแปลงแล้วผมจะมีทั้งหมดกี่แปลง เก้า แปลงที่สามารถใช้ได้ และผมคำนวณโดยสูตรของแคลคูลัสบวกด้วยหารบวกลบคูณตามด้วยยกกำลังสองพาย r แล้วก็มีไซน์คอสแทนเข้ามา เราจะเตรียมตัวไปวางต้นแครอทห้าร้อยต้นกันเลย ถ้าสามารถวางได้มากกว่านั้นผมก็จะวางแล้วเรามาดูกันว่าเจ้าต้นแครอทห้าร้อยต้นเนี่ยมันจะสามารถทำให้เราเนี่ยรวยได้ไหม แล้วเรามาลองดูกันครับทุกคน แต่ก่อนอื่นเลยผมขอแวะไปเปิดของหน่อยแล้วกันนะครับ อ๋อนี่ยังเปิดไม่ได้นะ โอเคเดี๋ยวผมขอเปิดของที่ผมสามารถเปิดได้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ อุ้ยได้เสาเอ่อเสาพึ่งมานะครับ โอเค ผมจะเริ่มปลูกเลยนะครับ ขออนุญาตใช้มุมมองบุคคลที่หนึ่งนะ เพราะว่าเราจะได้ปลูกได้อย่างแม่นยำทุกตารางนิ้วนะครับ ผมจะเริ่มปลูกเลยนะ เอาจริงๆนะถ้าผมปลูกหูย โอ้ต้นที่สองที่สามต้นที่สามเรานี่คือแครอทเบ้งๆมาแล้วนะครับผมบอกเลยว่าถ้าผมปลูกแครอททั้งหมดนี้ได้เท่ากับผมคลิกเมาส์ไปทั้งหมดห้าร้อยครั้งนะครับอย่างนี้ต้องปลดล็อกเมาส์ทองคำนะครับโอเคเราจะปลูกให้มันถี่ที่สุดที่จะทำได้เพราะว่าแครอทของเราเนี่ยมีห้าร้อยต้นเลย ผมผมไม่รู้นะว่าในคลิปจะได้ยินเสียงคลิกเมาส์ผมไหมนะผมคลิกรัวๆเลยนะครับตอนนี้โอเคผมจะให้ทุกคนดูก่อนว่าตอนนี้ในตัวผมจะไม่มีผลอะไรที่สามารถขายได้แล้วนะครับเราจะเก็บแค่แครอทอย่างเดียวเท่านั้นแล้วมาลองขายดูนะโอเคแล้วเรามาวางแครอทกันต่อเลยครับคือตอนวางแครอทเนี่ยเราอาจจะเผลอเก็บได้นะครับแต่ไม่เป็นไรคือผมจะมาเก็บทีเดียวนะครับทุกคนผมจะพยายามมาเก็บทีเดียวเพราะว่าผมอยากรู้ว่าห้าร้อยต้นเนี่ยมันจะเต็มแปลงได้สักแค่ไหนนะครับ โอ้โหแล้วเราเจอต้นใหญ่แล้วนะ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าต้นแครอทที่มันจะใหญ่ที่สุดได้เนี่ยมันใหญ่ได้สักแค่ไหนนะ และตอนนี้แครอทในตัวผมเหลือทั้งหมดยี่สิบเก้าต้นนะครับเอาจริงๆเกินคาดนะแล้วกูจะเคลียร์พื้นที่ทำไมเยอะแยะวะเออฝั่งนู้นไม่ได้ใช้เลยนะครับแครอทผมสามารถวางพอนะทุกคนไปถ้าวางหมดนี่เลยผมจะวางทั้งหมดหกร้อยกว่าต้นนะก่อนที่จะไปดูเนี่ยในสวนผมสามารถปลูกแครอทห้าร้อยต้นหกร้อยต้นเนี่ยใช้ทั้งหมดกี่แปลงนี่ครับก่อนจะไปดูทุกคนเนี่ยก่อนจะไปดูเนี่ยผมฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดเปิดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับโอเค มันถึงเวลาแล้วที่ผมจะให้ทุกคนได้เห็นแล้วนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างโอเคหนึ่งสองสามไป และนี่คือสวนแครอทนะครับทั้งหมดนี้แครอททั้งหมดเลยไม่มีอะไรอย่างอื่นมาแปรปนหรือว่าปนแปรและนี่คือต้นแครอททั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวเรามาลองเก็บแครอทกันนะครับว่าแครอทหกร้อยกว่าต้นเนี่ยผมจะได้เงินจากแครอทเนี่ยกี่บาทแล้วแครอทที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยจะมีน้ำหนักอยู่ที่กี่กิโลนะครับอันนี้เป็นการปลูกที่ไม่มีตัวช่วยเลยไม่มีไม่มีสปริงเกอร์ไม่มีการรดน้ำเลยนะครับเพราะว่าต้นแครอทเนี่ยเอาจริงๆมันโตไวอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมขอไปเก็บก่อนนะแต่สิ่งที่ผมคิดผิดก็คือการที่ผมคิดว่ามันจะใช้หมดแปลงเลยแต่จริงๆแล้วมันใช้แค่นี้เองนะครับใช้ทั้งหมดแค่สามแปลงครึ่งด้วยซ้ำใครจะไปรู้ว่ามันจะพื้นที่ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับ <laughs> แล้วกูลื้อไปไว้นู่นหมดเลยนะครับโอ้ยชีวิตแต่คอนเทนต์ผมทำได้นะเดี๋ยวเรามาลองทดลองดูกันดีกว่าว่าถ้าเก็บหมดนี่แล้วเราไปขายเนี่ยเราจะได้เงินกี่บาทเราจะร่ำรวยไหมจากการที่เราปลูกแครอทขายอย่างเดียวโอเคถือว่าเป็นการทดลองให้พี่ๆน้องๆหรือว่าคนที่กำลังเล่นใหม่แล้วกันว่าถ้าปลูกแค่แครอทอย่างเดียวเนี่ยมันจะสามารถรวยได้ไหมเพราะว่าไอ้ลุงคนนี้เนี่ยมันไม่ค่อยเอา seed ดีๆมาขายให้เรานะครับไม่รู้ทำไมโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาลองเก็บต้นแครอทกันนะครับเริ่มเก็บเลยแล้วกันโอเคแล้วตอนนี้ตัวผมไม่สามารถเก็บได้มากไปกว่านี้แล้วจะให้ทุกคนดูก่อนว่า ว่าต้นแครอทเนี่ยมันวิ่งมาหาผมเลยครับ <laughs> กูถามจริงต้นแครอทวิ่งมาหาผมจะให้ทุกคนดูก่อนนะครับโอเคเข้าเรื่องโอเคโอเคเข้าเรื่องเข้าเรื่องช่างมันเมื่อกี้นี้ผมจะให้ทุกคนดูว่าผมมีแต่ต้นแครอทนะครับในตัวตอนนี้และผมจะทำการจดไว้ด้วยว่าในล็อตแรกที่ขายไปเนี่ยร้อยกว่าต้นเนี่ยผมได้เงินเท่าไหร่และเราจะเอามาบวกกันทั้งหมดเลยนะครับผมต้องการจะขายแครอทเนี่ยร้อยกว่าต้นลุงซื้อไหมเฮ้ยถ้ามีก็ขายมาเลยโอเคได้ครับงั้นผมขายเลยนะลุงผมขายทั้งหมดเลยแต่ก่อนขายเนี่ยผมขอลองถามลุงได้ไหมว่าของผมเนี่ยมันจะได้เท่าไหร่ได้สิถามมาเลย ลุงมันคิดนานขนาดนั้นเลยเหรอ ลุงตอบไม่ได้นะครับ โอเคงั้นผมลองขายทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับว่ามันจะได้เงินทั้งหมดเท่าไหร่โอเคอันนี้คือหนึ่งร้อยกว่าต้นนะครับ เอ่อตาเราอาจจะไม่ได้ฝาดก็ได้แต่มันเพิ่งเก็บไปนะหนึ่งร้อยกว่าต้นในรอบแรกเราได้มาผมขอยังไม่บอกแล้วกันนะครับทุกคนผมจะให้ทุกคนดูตอนที่ผมขายได้ครบทีเดียวเลยว่าผมขายทั้งหมดเลยหกร้อยกว่าต้นที่ผมปลูกไปเนี่ยผมจะได้เงินกลับมากี่บาทนะครับคุ้มกับเวลาที่เราเสียไปหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาลองทดสอบกันดูนะครับอันนี้เป็นการขายรอบที่สองนะครับมาลองขายเลยแล้วกันนะครับ และนี่คือต้นแครอทที่ใช้คำว่าใหญ่ที่สุดได้ไหมเนี่ยมัน ศูนย์จุดเก้าห้า กิโลกรัมนะครับก็ไม่รู้ว่าต้นที่ขายก่อนหน้านี้มันอาจจะใหญ่กว่าก็ได้แต่ไม่เป็นไรนะครับถือว่าต้นนี้ก็ใหญ่มากๆสำหรับผมเหมือนกันโอเคเดี๋ยวผมจะไปเก็บที่เหลือให้หมดเลยนะครับ โอเคแล้วมันไล่ให้เราไปขายแล้วนะครับมันถึง limit แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะขายอันนี้เป็นรอบที่สามนะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ารอบที่สามเนี่ยผมจะได้เงินทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ โอ้โหและนี่จะเป็นแปลงสุดท้ายนะครับ เฮ้ยเอ้ยเผลอไปเก็บพริกตอนนี้หมดแปลงไม่เหลืออะไรแล้วนะครับเราจะลองไปขายกันนะครับว่าทั้งหมดสี่ครั้งเนี่ยได้เงินเท่าไหร่แต่ก่อนอื่นเนี่ยผมขอพูดเลยว่าผมเผลอเก็บต้นพริกมานะครับแต่ทุกคนไม่ต้องห่วงไปผมจะล็อกเอาไว้เพื่อไม่ให้ปนกับต้นแครอทของเรานะครับโอเคและตอนนี้ผมเก็บแครอทครบทุกต้นและเช็คอย่างละเอียดแล้วว่าจะไม่มีการปนกับต้นพริกกับไอ้ต้นเมื่อกี้เนี่ยที่ผมเผลอเก็บมานะครับโอเคโดยฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราลองไปขายแครอทกันนะครับอันนี้เป็นรอบสุดท้ายและเดี๋ยวเรามาลองคิดคำนวณและลองบวกเลขกันดูนะครับว่าผมปลูกต้นแครอทไปเนี่ยทั้งหมดหกร้อยกว่าต้นและเราเสียเวลาไปค่อนข้างเยอะและเรามาดูกันว่ามันคุ้มกับการที่เราจะปลูกต้นแครอทห้าร้อยต้นหรือไม่และเรามาดูกันว่าเราจะได้เงินเท่าไหร่งั้นขายเลยแล้วกัน โอ้โห ทุกคนและตอนนี้ผมได้ทำการขายต้นแครอททุกต้นของผมเป็นที่เรียบร้อยและตอนนี้แปลงผมโล่งมากผมเคลียร์แปลงเพื่อรองรับกับการปลูกต้นแครอทห้าร้อยต้นโอเคและในครั้งแรกที่ผมขายต้นแครอทได้นะครับที่เก็บและไปขายในครั้งแรกผมขายได้ หกพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า บาทในรอบที่สองผมขายได้ หกพันสี่ร้อยสอง บาทและในรอบที่สามผมขายได้ แปดพันสองร้อยเก้า บาทและในครั้งสุดท้ายที่ผมขายไปผมขายไป ห้าพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด บาทถ้าเราเอาเลขทั้งหมดนี้มาบวกกันเราจะได้ทั้งหมด สอ หมื่นหกพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม บาท ผมก็เริ่มคิดแล้วนะไอ้ที่กูทำไปเนี่ยมันคุ้มหรือเปล่านะฮะ ก็ใครคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันนะครับกูรู้สึกเสียเวลามากเลย ผมใช้เวลาการปลูกแล้วก็บวกจัดนู่นนี่นั่นเคลียร์พื้นที่ใหม่ ใช้เวลากับคลิปนี้ไป สอง ชั่วโมงกว่านะครับ เอาเป็นว่าฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งไว้ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ โอ้โห แม่งต้นแครอทหกร้อยกว่าต้นที่สะสมมาหลายวันขายได้แค่นี้เหรอวะ